สองคนสี่คนก็ว่าไป
พี่สุผัดไปนั่นว่ามันหกผ้ามันถูกดีไง
ของหัวให้ติดน้อย เออสุกไว้
ข้างหลังนี่ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะ
ลูกไม้ บ่หลังนี่เป็นผ้า
หลังค่ะ
ขอหลังคาผ้าลาย
ผ้า ผ้า
ใครอ่ะ ก็ถึงว่าสิมันจะไม่สำเร็จนะสิเดี๋ยวกินกลางแป๊บนึงพอย ช่วยแม่ดองแป๊บนึง
มาพี่แหละมึงไปละไปไหนจะไปพูด
เดี๋ยวคนบอกกัน
เกอร์ไทเกอร์ ใช่ไหมไทเกอร์ไทเกอร์
เดลมอน
เสือ
มีอาชีพสามารถที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยเอาบาง
อันนี้ความต้องการก็จะอยู่ที่โกดังร้าน20 บาท
เข้มแข็งทั้งสมาชิกผู้ใหญ่บ้านมีความเข้มอย่างแล้วเพราะว่าทางโรงแรมที่เป็นวิทยากรได้ถ้าไม่มีทางกลุ่มค่ะเชิญค่ะ
ทั้งหลายมาไม่ว่าจะเป็น
ตำบล ดอนคาครับที่ได้
เป็นมุ้งที่สวยที่สุดในประเทศไทยเป็น
5 ฟุต 200 ถ้วน 6 ฟุต 250 เมตร 90ที่กลุ่มเราขายดี อันนี้ F นะคะ
แคบไปใช่ ถ้าเกิด6 ฟุตนะคะจะนอน2 คนได้ถ้าคุมเตียงด้วยนะคะ
ได้5 ดาวด้วย
สีมันสว่างดีพี่ เวลาแมลงหรือตัวอะไรเข้าไปก็ถึงได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมังออนจำปาดี เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมุ้งแม่บ้านเกษตรกรดอนคา สถานที่ตั้งกลุ่มบ้านเลขที่ 330 หมู่ 20 ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ประวัติความเป็นมาของกลุ่ม มุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีนะคะ ก็คือว่า เริ่มต้นจากสมัยบรรพบุรุษของเราพ่อแม่ของเราได้การตัดมุ้ง เย็บมุ้ง เย็บผ้าขาวบางในการใช้ในครัวเรือน จากนั้นก็ ทำจำหน่ายภายในชุมชน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาไม่แพง จากนั้นก็มีการ ขยายสินค้าไปตามชุมชนต่างๆ และพื้นที่ใกล้เคียง จนได้รับการตอบรับ อย่างดีมาก เราก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันกลุ่มของเราได้มีการส่งสินค้าไปทั่วประเทศ มีทั้งทำตามออเดอร์ของลูกค้าที่ต้องการ สินค้าตามความต้องการของตนเอง แล้วก็สินค้าตามท้องตลาด ซึ่งมีทั้ง มุ้ง
ลูกไม้มุ้งผ้าฝ้าย
ลูกไม้มุ้งผ้าฝ้าย มุ้งกระโจม แล้วก็
มุ้งสปามุ้งรีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ
มุ้งสั่งตัดที่คุณลูกค้าต้องการ เช่น มุ้งสังฆภัณฑ์มุ้งพระสังฆภัณฑ์ มุ้งครอบครัว มุ้งรับแขกประมาณนี้ค่ะ สั่งตัดได้ มีสลับสับเปลี่ยนกันประมาณ 30 เพราะว่าหลักเลยคือทำนาเป็นอาชีพเกษตรกร มุ้งเนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะเป็นมุ้งก็จะเป็นอาชีพหลักเพราะได้เลี้ยงครอบครัวกัน ถ้าช่วงทำนาเว้นจากว่างจากการทำนาเราก็มาทำมุ้งกัน ถ้ามีออเดอร์เราก็ช่วยกันนะคะ
add ไลน์ที่เบอร์ 0867514329 ค่ะ ตราบใดที่มียุง มุ้งของเราจะเป็นคู่ปรับขอบยุงตลอดไปนะคะ
กับยุงตลอดไปค่ะ